วันนี้บ้านแทนจะไปตลาดขายส่งต้นไม้ซอยพระเงินนะคะ ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เรากำลังลงทางด่วนกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็วิ่งถนนกาญจนาภิเษกไปเรื่อยๆค่ะ ซอยพระเงินอยู่เลยโลตัส ไปสัก นิดนึงนะคะ ไม่ไกลมาก ก่อนถึงทางเข้าซอย พระเงินนะคะ ตลาดพระเงินเนี่ยก็จะมีร้านขายต้นไม้ริมทาง เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ขายหินขายกระถางด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆสามารถแวะซื้อได้นะ อีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเลี้ยวเข้าซอยนะคะ ว่าซอยวัดพระเงินนะคะ ตลาดพระเงินอยู่ที่บางใหญ่นะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นตลาดขายส่งต้นไม้ กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วนะคะ ไหมคะเห็นป้ายไหมเอ่ย วัดพระเงิน เลี้ยวซอยนี้เลยค่ะ ซอยฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ ที่นี่จะเดินสบายหน่อยนะคะเขาจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีสแลนข้างบนเห็นไหมคะคุม แต่ตอนนี้ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยเขากำลังปรับปรุงตลาดอยู่นะคะ จะขึง สแลนใหม่อะค่ะ เดี๋ยววนหาที่จอดรถก่อนนะคะ ร้านขายกระถางต้นไม้แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรนะคะ ร้านนี้ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ที่ตลาดพระเงิน ที่บ้านแทนนะมาซื้อบ่อยๆ แต่ว่าตอนนี้กำลังหาที่จอดรถอยู่ ทางค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ นะคะ มีกระถางต้นไม้ มีอุปกรณ์ปลูกต้นไม้เต็มเลย ร้านนี้ใหญ่มากค่ะ มีอุปกรณ์ครบเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในร้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ มีหินภูเขาไฟด้วยค่ะ ไปดูราคากัน นี่เบอร์ 00 นะคะ 35 บาท ถุงละ 35 หมดเลยอะค่ะ เพราะจะมีเบอร์ 00 เบอร์ 001 นะคะ 02 แล้วก็เบอร์ใหญ่เลยอะค่ะ อันนี้ก็เป็น ดินญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ดินฮิวกะค่ะ ถุงละ70 บาท อันนี้ดินญี่ปุ่น ดินญี่ปุ่นนี่จะแพงหน่อยนะคะ ให้ดูราคา ดินญี่ปุ่นเนี่ยถุงละ70 บาท ถุงประมาณนี้นะคะ ดินแคคตัสที่เขาผสมสำเร็จก็มีค่ะแบบนี้ ถ้าถุงเล็กก็35 บาทค่ะ อันนี้ออสโมโคสค่ะ อันนี้แบบเร่งดอกเขานะ ถุงละ35อันนี้ ใส่ ใช้สูตรนี้นะคะ ที่บ้านไทยก็ใช้สูตรนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยถุงละ30 บาท ใส่ทุก3 เดือนนะคะ นี่ก็เพอร์ติไลท์ นี่ที่เราต้องใช้บ่อยๆ สไตล์ต้นจีน ถุงละ25 บาทค่ะ เป็นแบบกระปุกก็มีนะ ปูนแดงก็มีนะคะ กระปุกละ20เนี่ยเราไว้ทาตอนที่เราปาดต้นไม้ เห็นต้นไม้เป็นแผลนะคะ นี่เราไปดูดินพีทมอส ที่นี่เขาจะมีป้ายติดไว้เรียบร้อยเลยค่ะว่าอุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือเพอร์ไลท์ สีขาวๆไหมคะ นี่ แล้วก็อันนี้ นี่คือเวอร์มิคูไลท์ เนี่ยก็มี สารสำหรับใส่ต้นไม้ B1 ปุ๋ยต่างๆนะคะ อันนี้มีมูลค้างคาวด้วย อันนี้เขาเขียนว่ามูลค้างคาวแท้ๆนะคะ ถุงละ35น้อยมากเลยนิดเดียวเอง อันนี้ที่บ้านแทนใช้ใส่ปลูกต้นไม้ด้วยมูลไส้เดือน ถุงละ35 บาท เดี๋ยวเราซื้อไปใส่ต้นไม้ที่บ้านเราด้วยดีกว่า กระถางเต็มเลยค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาดเลย นี่ค่ะ มีราคาบอกด้วย ว่าขนาดกี่นิ้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวบ้านแทนหากระถางต้นไม้สำหรับไปปลูกที่บ้านแทนด้วย เพื่อนๆอย่างเงี้ย แบบนี้ใบหนึ่ง10 บาท มีหลายสีนะคะ สีน้ำตาลก็มี สีขาวก็มี สีดำนี่กระถางใบใหญ่ค่ะ ทรงแบบโรมันก็มีนะ แต่ว่าเป็นกระถางพลาสติกนะคะ ราคาอะไร280 160แล้วก็10 นิ้วเนี่ย100 บาท 8 นิ้วก็80 บาท มีเพื่อนกระถางปูนก็มีนะ35 บาท มีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะคะ ตะกร้าสานก็มี แคคตัสเต็มเลย
กำลังออกดอกเลย
นี่ยิมโนสีอะค่ะ ต้นละ100ยิมโนด่างก็100เหมือนกัน นี่ยิมโนคิส
ใส่กระถางสวยอ่ะช้อนเงินช้อนทอง
นี่อันนี้ต้นใหญ่หน่อยค่ะ250 บาท อันนี้กอใหญ่เลย กอนี้2,500ค่ะ ต้นละ10 บาทเอง พลูด่างงาช้าง อันนี้สวยมากเลยค่ะ นี่อันนี้2,500อันนี้สวยมากเลย2,500นี่ตัดสวนถาด อันนี้1,900 850ค่ะ นี่ก็เล็กๆนะก็650อ่ะ